สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อ พาพี่น้องรีวิวอันริมโขงพี่น้อง บ้านบ่าวจอนนี่เอง ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งลาว ฝั่งพุ้นก็เป็นฝั่งไทยเด้อ บึงกาฬ จังหวัดใดเกาะ อำเภอ แถวๆ อันพี่น้องแถวอันด่านสากลนั่นแหละ ข้ามไปนี่ก็เป็นตลาดถนนคนเดินพี่น้อง ยามกลางคืน คันบ่มีโควิดนี่ จอนนี่เคยไปย่างอยู่เทื่อนึง ยามกลางคืนม่วนๆ มื้อนี้ก็รีวิวพี่น้อง บรรยากาศดีดี แดดก็จ้องเอ้ย 5-6 โมงแล้วตอนนี้นะ แดดก็ยังแฮงอยู่คือเก่า ยังไงแฮงว่า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รีวิวพี่น้อง รีวิวน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย น้ำโขงก็เป็นสองสี พี่น้อง น้ำโขงก็เป็นสองสี มีสีอันขุ่นๆ กับสีแบบฟ้าๆ
น้ำสองสี
น้ำซันน้ำสองสีเด้อพี่น้องเด้อ ปากซันแดนสองสี งามแท้งามว่าพี่น้อง บรรยากาศยามแลง เพิ่นยังบ่มาขายเครื่อง ปกติคันเพิ่นบ่ให้ขายเครื่องติบ่ ปกติเพิ่นสิมาขายเครื่องอยู่นี่พี่น้อง นี่ ขายเครื่องเต็มอยู่ตามถนนหนทางนี่นะ ผู้ใดร้องเพลงน้ำสองสีได้ก็ร้องเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บริคำไซแดนงาม วันนี้ก็มากับบ่าวเจพี่น้อง มากันสองคนมารีวิวน้ำโขงให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นก็มาแล่นออกกำลังกายพี่น้อง ข้างๆ นี่ก็เป็นโฮงหมอเด้อพี่น้อง เอ้ย โฮงเฮียน <laughs> โฮงเฮียนมัธยมศึกษาตอนปลายปากซัน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโฮงหมอเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนจอนนี่เคยมานอนเฝ้าย่าตลอด โอ้ย ฮุ่งกินน้ำพี่น้อง
โฮงเฮียน
ฮุ่งกินน้ำจ้า วันนี้มาถ่ายก็งามแท้งามว่า มีฮุ่งกินนอกกินน้ำให้เบิ่งพร้อม เจ้าเห็นโฮงเฮียนอยู่นี่หวะ ฮุ่งกินน้ำพี่น้องเบิ่งไหม งามแท้งามว่า สะออนคัก มาถ่ายกะถึกมื้อแท้ถึกมื้อว่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นี่พี่น้อง สบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อ วันนี้ก็นี่ก็จะพาพี่น้องเลาะเบิ่งแคมของพี่น้อง บรรยากาศดีๆ คนเพิ่นก็สิมาแล่นเนาะ แล่นเบิ่งออกกำลังกาย พาพี่น้องย่างมาเบิ่งเลย พี่น้อง กินน้ำนะ งามพี่น้อง ที่ตอนนี้มาก็ใส่ผ้าหมกปากเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเข้มงวดพี่น้อง เพราะว่าโควิดที่ปากซันก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ไปใส่ ตอนนี้ก็สิได้ไปใส่บ่ได้ ในเมืองตอนนี้ก็สิบ่ได้เข้ามาแล้วเด้อบัดนี้นะ โดนก็เข้ามาก็โดนๆ เทื่อ เข้ามาเพิ่นแบบเริ่มสิปิดล็อกบ้านล็อกเมืองแล้ว เดี๋ยวจอนนี่สิพาพี่น้องชมบรรยากาศรอบๆ อีกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่ น้ำโขงจ้า นี่ก็คือ น้ำโขงบ้านบ่าวจอนนี่ พุ้นก็จะเป็นฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อ ยามกลางคืนงามงาม ทางกลางคืนกะเพิ่นสิมีตลาดไทยลาวนะพี่น้องเนาะ ถนนคนเดินอยู่ฝั่งบึงกาฬ แต่ขอบใจพี่จีเด้อ เพิ่นฝากเครื่องมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นฝากเครื่องมาให้ ข้าวต้มขนม แล้วก็ไมค์ให้บ่าวจอนนี่ ไมค์ลอย ຈັ່ງໃດກໍຂອບມົກຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ. ຈອນນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຕອບແທນນອກຈາກຄຳຂອບໃຈ ແລ້ວກໍຂອບໃຈຈາກໃຈຈິງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍມີພີ່ເພິ່ນຢູ່ຂອນແກ່ນອີກ ເພິ່ນວ່າຊິຝາກໝ່ຳມາ ກໍຂໍຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ ແຕ່ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຝາກມາດອກພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຂອບໃຈ FC ທຸກຜູ້ທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຈອນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳກໍເປັນນ້ຳສອງສີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ງາມໆ ມີສີຂຽວ ແລ້ວກໍສີແບບນັ້ນ. ມີໂຮງກິນນ້ຳພ້ອມ ໂຮງກິນນ້ຳແມ່ນເຊົາແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ແລ້ວກໍຜູ້ສະໜັບສະໜູນຫຼັກຢ່າງເປັນທາງການຂອງບ່າວຈອນນີ້ກໍຄືເອື້ອຍວາສະໜາເນາະ. ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈເອື້ອຍນິໂຄ ເພິ່ນກໍເປັນຜູ້ສະໜັບສະໜູນຫຼັກຂອງບ່າວຈອນນີ້ຄືກັນ. ເພິ່ນປະມານອີກ 2 ອາທິດ ເພິ່ນກໍຊິໃຫ້ຈອນນີ້ນະຊື້ກັບເຂົ້າຊື້ຫຍັງໄປລ້ຽງເດັກນ້ອຍນັກຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນຂອງນ້ອງຊາຍຫຼ້າຂອງຂ້ອຍພີ່ນ້ອງ ທ້າວຕິນ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງຍ່າງເບິ່ງບັນຍາກາດ ແລະກໍຊິພາພີ່ນ້ອງເບິ່ງຂົວນ້ຳຊັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແຕ່ບາງທີມື້ອື່ນ ມື້ນີ້ກໍຊິເປັນມື້ໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເລີ່ມຊິຄ່ຳແລ້ວ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດງາມໆ. ຝັ່ງພຸ້ນກໍຊິເປັນຝັ່ງໄທເດີ. ດ່ານກໍຊິພຸ້ນໄປທາງພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຂີ່ໄປໄກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ດ່ານກໍເປັນດ່ານສາກົນທີ່ເພິ່ນກໍປິດດ່ານຢູ່ເນາະ. ສົ່ງເຄື່ອງສົ່ງຂອງຂ້າມໄດ້ ແຕ່ວ່າຄົນຍ່າງຂ້າມບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັນຈອນນີ້ຂ້າມໄດ້ ໄປຊື້ເຄື່ອງກໍຂ້າມໄປຊື້ຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນແຫຼະ ແຮ່ງສະດວກສະບາຍ. ຂອງຖືກ ຊື້ຢູ່ແຖວໂລຕັສ ບິກ ແມັກໂຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ້ານຈອນນີ້ຫັ້ນເຄື່ອງແພງ ກໍເລີຍ ຖ້າຂ້າມປົກກະຕິອະ ຄົນກໍຊິຊື້ໄປຂ້າມເຄື່ອງແຕ່ຝັ່ງພຸ້ນລະ ຂ້າມໄປຂ້າມມາສະບາຍ. ບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ໂຄວິດກະເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ຂ້າມແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. ຈອນນີ້ເຄີຍໄປຍ່າງຖະໜົນຄົນເດີນຢູ່ບຶງການ ງາມໆ ພີ່ນ້ອງ ຂອງກິນກໍຫຼາຍໆ. ນີ້ກໍພາພີ່ນ້ອງເລາະຊົມບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຄືເມືອງປາກຊັນ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊເດີ. ຝັ່ງນີ້ກໍຈະເປັນຫຍັງຂອງຝັ່ງພຸ້ນ ໂຮງໝໍຍັງບໍ່ຮອດ
ໂຮງໝໍຢູ່ພຸ້ນ.
ຝົນກໍຊິຕົກໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ທີ່ມາໃນເມືອງເມື່ອໃດຝົນກໍຊິຕົກຕະຫຼອດ. ຂໍຂອບໃຈທາງພີ່ຈີຫຼາຍເດີ ເຄື່ອງເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ນ້ອງຊາຍຫຼ້າຂ້ອຍທ້າວຕິນ ກະເຄື່ອງກໍຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຈອນນີ້ກໍໄປຮັບເຄື່ອງພ້ອມມື້ນີ້ນະ. ຈອນນີ້ເອົາເຄື່ອງມາ ຈຶ່ງມາແກະຢູ່ເຮືອນ ມື້ອື່ນຈັ່ງຄ່ອຍແກະເຄື່ອງນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
โอ้ พี่น้อง งามๆ ພຸ້ນຈະເປັນກັນເຈື່ອນ. ນີ້ເປັນເຮືອນແພຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຂຽວໆ ເປັນເຮືອນແພພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນແພປິດຫວາ? ປິດເບິດພີ່ນ້ອງ. ສະຖານທີ່ບັນເທີງຫຍັງ ເຫຼົ້າເບຍ ສັ່ງຫ້າມປິດຫ້າມຂາຍ. ຄັນຕຳຫຼວດຊິມາເລາະ ຕຳຫຼວດເຂົ້າໄປຂາຍກໍໂດນຈັບເດີພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ລາວເພິ່ນເຮັດແທ້ເດີ. ຫ້າມກິນເຫຼົ້າກິນເບຍ ຫ້າມຊຸມແຊວ ຫ້າມຊຸມແຊວເກີນຫ້າ ນັ່ງກະມີແຕ່ໃຫ້ເຮືອນໄດ້ເກີນຫ້າ ຫ້າມເກີນຫ້າຄົນອີກ. ຝ່າຝືນກະຈັບຢ່າງດຽວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕຳຫຼວດກະ ກາງຄືນຕຳຫຼວດກະຂີ່ລົດໂປລິສພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມາເລາະຊຸມື້ຊຸມື້ ເລາະໄປຮອດບ້ານຈອນນີ້ພຸ້ນ. ຮະ? ກັບເລີຍບໍ່? ມານີ້ກຳລັງເລາະກັບເດີ. ໄດ້ພາເພິ່ນມາຂາຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ໄດ້ເຫັນບໍ່? ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນຊ້ຳ. ເພິ່ນເລີ່ມມາຂາຍ ບໍ່ໃຫ້ຂາຍຫຼາຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າບໍ່ມີໂຄວິດນະ ແຖວນີ້ກໍຊິງາມນະ ເພິ່ນຊິມາຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງ ເປັນຕະຫຼາດນ້ອຍ ເປັນຄ້າຍໆຖະໜົນຄົນເດີນ. ແຖວກັນເຈື່ອນເພິ່ນກໍຊິມີລາຍໄດ້ໂດຍການຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງແຖວນີ້ແຫຼະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈອນນີ້ດີໃຈແຮງໄດ້ໄມແລ້ວເດີ. ຈອນນີ້ຈັກໜ້ອຍກໍສຽງກໍຊິດັງ ເວົ້າກໍຊິມ່ວນເດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໄມມາແລ້ວ. ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນກໍຊື້ຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງກິນ ແລ້ວກໍຝາກໄມໃຫ້ບ່າວຈອນນີ້ພ້ອມ. FC ທາງ ກທມ ພີ່ນ້ອງ. ຮ້ານອາຫານກຸຫຼາບປາກຊັນ 2 ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຮ້ານອາຫານ ອາຫານສວນສະຫວັນ. ບັດນີ້ຈອນນີ້ກໍຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງນ້ຳຊັນພີ່ນ້ອງ ໄປຣີວິວແຖວແຄມຂອງ. ອັນນີ້ກໍຄືເສັ້ນທາງແຄມຂອງນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ເປັນທາງກຳລັງມາພີ່ນ້ອງ. ບ້ານພັກ ຕອນນີ້ບັນຍາກາດແດດກຳລັງເລີ່ມອ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັນຍາກາດກຳລັງດີດີ. ນີ້ກໍຂີ່ລົດເນາະ ຖ່າຍບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ແລ້ວກໍມາຮັບເຄື່ອງພ້ອມຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າທາງໄອຈີເພິ່ນກໍຝາກເຄື່ອງມາໃຫ້ນ້ອງນີ້ ມີເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ ແຕ່ເພິ່ນວ່າຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ແກະໝົດ ວ່າຕອນນີ້ຈະແກະ ແລ້ວກໍແກະໃຫ້ FC ເບິ່ງພ້ອມໆກັນວ່າມີຫຍັງແດ່. ວັດພີ່ນ້ອງ ຮອດວັດແລ້ວ ວັດງາມງາມ ວັດໂພໄຊ. ອອກທາງໃຫຍ່ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕອນນີ້ກຳລັງຮອດອັນຂົວນ້ຳຊັນ. ຈອດໄດ້ຢູ່ບໍ່ຂົວນ້ຳຊັນເຮີ້ຍ? ຈອດ ເຈົ້າກໍໄປເລີຍ ຄ່ອຍຂີ່. ອອກທາງໃຫຍ່ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຣີວິວໃນເມືອງປາກຊັນ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ. ຮອດນ້ຳຊັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຊັນ ນ້ຳສອງສີ.
ฮอดแล้วพี่น้อง น้ำซันพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็ຂົวน้ำซันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจอนนี่ก็ขอขอบใจ FC สู่ผู้สู่คนเด้อ ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่ ຮ້ານອີ່ຫຍັງก่อนนี่เฮ้ย กุหลาบปากซันบ่ ຮ້ານອາຫານກຸຫຼາບປາກຊັນພີ່น้อง อยู่แคมຂອงพอดี อยู่อันแคมน้ำซัน ถ้าจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่นำเด้อ สบายดี สวัสดีครับ